UVA UVB แสงสีฟ้า บอกเลยว่าชาวนายหน้าอย่างเรานะคะ เจอเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่านั่งทำงานอยู่หน้าจอใช่ไหมคะ ก็จะเจอกับแสงต่างๆนะคะ แบบนั่งตัดคลิปอย่างเงี้ย ก็เจอกับแสงสีฟ้าค่ะ ทีนี้ทำยังไงดีที่จะแบบดูแลใบหน้าของเรานะคะ ไม่ให้โดนทำร้ายจากแสงสีฟ้า ก็นี่เลยค่ะเพื่อนๆ โบกกันแดด วันนี้เราเลือกใช้เป็นของ herhyness ตัวนี้นะคะ นี่เลย ซึ่งตัวนี้นะคะ มีส่วนช่วยในเรื่องของการ ป้องกันแดดนะคะ แสงสีฟ้า นะคะ UVA UVB แสงสีฟ้าได้หมดเลยนะคะ คือจริงๆแล้ว UVA อ่ะ ต่อให้เราไม่ออกแดดอะค่ะ ก็โดนทำร้ายอยู่ดี เพราะว่า UVA มันสามารถที่จะเข้ามาใน มันสามารถที่จะซึมเข้ามาในบ้านเรานะคะ ด้วยการที่เราแค่เปิดประตูหรือว่าเปิดหน้าต่างเนี้ยค่ะ มันก็ซึมเข้ามาในบ้านเราแล้ว ทำให้เราจะต้องทากันแดดแม้เราไม่ออกแดดนะคะเพื่อนๆ นี่เลยเป็นข้อสำคัญนั่นเองค่ะ ส่วนตัวนี้เขาบอกว่าเขาเคลมเลยนะคะว่าซึมไวใน 15 วินาทีอ่ะมาลองดูกันนะคะ เนื้อเบามากๆเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้คือเราจะทาก่อนแต่งหน้านะ คะโบกไปเยอะขนาดนี้ <laughs> นะคะ ก็คือสัมผัสบนหน้านี่คือเป็นกันแดดที่เนื้อเบานะคะ แล้วก็พอเกลี่ยๆไปก็ค่อนข้างที่จะซึมไวเลยค่ะ นี่อ่ะ นี่ค่ะ โบกไปขนาดนี้เพื่อนๆ แต่ไม่ทำให้หน้าวอกนะคะ โบกไปขนาดนี้แต่ไม่ทำให้หน้าวอก เอาละ แสงสีฟ้าฉันไม่กลัวเธอหรอก <laughs> feeling ประมาณนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวสำลีขอเกลี่ยสักครู่เดียวนะคะ เพราะว่ามันเยอะมันต้องใช้เวลาในการเกลี่ยหน่อย ต่อให้มันซึมไวก็จริง แต่ว่าพอเราทาในปริมาณที่เยอะๆ มันก็จะต้องแบบให้เวลาของกันแดดในการซึมลงไปบนผิวเรานะคะ อุ้ยแต่ก็ซึมไวจริงๆนะเพื่อนๆดูสิ แล้วมันก็ไม่ทำให้หน้าวอกด้วยเวลาที่เราแต่งหน้าต่อ เวลาที่เราแต่งหน้าต่อมันก็จะไม่กวนเมคอัพค่ะ ถ้าเป็นกันแดดเนื้อแบบนี้ เอาเป็นว่าใครอยากลองกันแดดเนื้อเบานะคะ ที่ซึมไวใน 15 วินาทีนะคะ แล้วก็กัน UVA UVB แสงสีฟ้าได้เนี่ยของ herhyness ก็น่าสนใจค่ะ พิกัดสั่งซื้อแปะให้ที่ตะกร้าอ่ะซึมแล้วเนี่ยเพื่อนๆดู เลิศอยู่นะ พิกัดสั่งซื้อกดได้เลยที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือนะคะอ่ะนี่เลยค่ะ อุ๊ย <laughs>